อันนี้อะไร อันนี้เนื้อเหรอ
ไก่กับเนื้อเอาไก่
เอาไก่นั่นแหละ
แผ่นมีไหม
อ่าพิซซ่าเหรอ
ถาดอ่าถาดมีไหม
นั่นไงถาด
ถาดละเท่าไหร่
ถ้าเป็นพิซซ่าตอนนี้ยังไม่มี
อ๋อไม่มีอ๋อมีแต่เป็นห่อใช่ไหมเป็นแป้งห่อ
อ๋อ เป็นโล
เอาไปโล เท่าไหร่
แปดสิบบาท
ที่เคยเป็นม้วนใช่ไหม
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ เอาเอาเอาไฟเผา น่ากินมากเลย